พิ่มความน่ารักและสบายให้กับพื้นที่ของลูกน้อยด้วยเก้าอี้โซฟาขี้เกียจลายการ์ตูนสุดน่ารัก นั่งสบายไม่ปวดหลังเหมาะสำหรับเด็ก และเด็กหญิงสร้างมุมพักผ่อนในฝันได้ง่าย ๆ วันนี้ แน่นอน นี่คือสินค้าสำหรับเก้าอี้โซฟาขี้เกียจที่น่ารักเหมาะสำหรับเด็กและเด็กหญิง เก้าอี้โซฟาขี้เกียจดีไซน์น่ารักค่ะ พบกับเก้าอี้โซฟาขี้เกียจดีไซน์การ์ตูนแอนิเมชันสุดน่ารัก ที่จะทำให้พื้นที่อ่านหนังสือ หรือห้องนอนของลูกน้อยมีชีวิตชีวา และน่ารักมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับเด็กและเด็กหญิงที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือการ์ตูน หรือพักผ่อนในท่าเรือนั่งขนาดเล็ก สร้างพื้นที่สุดพิเศษให้กับลูกน้อยของคุณด้วยเก้าอี้โซฟาที่นุ่มนิ่มและสบายตัวนี้ รายละเอียดสินค้าค่ะ วัสดุ ผลิตจากตุ๊กตาคุณภาพสูงให้ความรู้สึกนุ่มนิ่มและอบอุ่น สไตล์ สมัยใหม่ผสมผสานกับลายการ์ตูนแอนิเมชันสุดน่ารัก แหล่งที่มาจีนแผ่นดินใหญ่ รูปแบบ การ์ตูนแอนิเมชันสีสันสดใสที่ทำให้ทุกครั้งที่ลูกน้อยนั่งรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกของการ์ตูน คุณสมบัติพิเศษค่ะ ดีไซน์ขี้เกียจออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนแบบเต็มที่ให้เด็กๆนั่งสบายไม่เมื่อยล้า เบาะรองนั่งนุ่ม เบาะที่นั่งนุ่มสบายช่วยให้เด็กๆนั่งได้นานโดยไม่ปวดหลัง ความปลอดภัย ผลิตจากวัสดุที่ปลอดภัยไม่มีสารเคมีอันตราย เหมาะสำหรับทุกพื้นที่ เหมาะสำหรับพื้นที่อ่านหนังสือห้องนอนหรือมุมพักผ่อนในบ้าน ข้อดีของการใช้งานนะคะ เพิ่มความน่ารักและชีวิตชีวาให้กับห้องของลูกน้อย ช่วยส่งเสริมการอ่านหนังสือและการพักผ่อนในพื้นที่ที่ปลอดภัยและสบายตัว ง่ายต่อการทำความสะอาดและดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการ์ตูน หรือนั่งพักผ่อน เก้าอี้โซฟาขี้เกียจนี้ จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่สมบูรณ์แบบสำหรับลูกน้อยของคุณ สั่งซื้อวันนี้เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับห้องของลูกน้อย กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ